สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูหนังเก่าเมื่อ 64 ปีที่แล้วครับ ชื่อเรื่องว่าสาปสวรรค์ สร้างโดยป๋าสออาสนจินดานะครับ แล้วก็ผู้กำกับคือครูเนรมิต เข้าฉายที่โรงหนังแกรนเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2500 เป็นหนังเรื่องแรกที่นางเอกก็คือคุณน้ำเงินบุญหนัก แสดงเป็นเรื่องแรกนะครับ พระเอกก็คือสออาสนจินดา วันนี้เหลือเศษฟิล์มที่เป็นกากฟิล์มมาสั้นๆนะครับ ประมาณ 17 นาที โดยได้มาจากจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ นี่แหละครับเศษฟิล์มที่โดนละอองความชื้นนะครับ ก็มีรอยลอกนะครับ ผมก็ ใช้ทั้ง 17 นาที ลักษณะเป็นอย่างนี้แหละครับ ซ้ายมือจะเป็นคุณน้ำเงินบุญหนักนะครับนางเอกใหม่ของเรื่องนะครับ ในเรื่องนี้จะแสดงเป็น คุณรุ่งทิพย์นะครับ น่าจะเป็น อะไรเกี่ยวกับปสได้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนขวามือน่าจะเป็นคุณจุฑารัตน์จินรัตน์นะครับ สภาพฟิล์มก็ ถ้าไม่โดนน้ำก็ถือว่ายังคมชัดอยู่นะครับ ฟิล์ม 64 ปีที่แล้วนะครับ เขาบอกว่าฟิล์มนี้ไปแขวนไว้นะครับ แขวนไว้ที่ข้างฝานะครับ นี่ไปแกะเอาจากข้างฝามาฉายนะครับ เรื่องนี้ก็ยังเป็นหนัง 16 มม. ภาคสดๆนะครับ เมื่อฉายครั้งแรกที่โรงหนังแกรนนั้นผู้พากย์ก็คือคุณเสน่ห์โกมารชุนนะครับ พากย์กับคุณจุริโอสิรินะครับ สมัยนั้นจะพากย์สดๆกันทุกรอบนะครับ ไม่นิยมบันทึกเทป แล้วเวลาหนังออกไปฉายต่างจังหวัด ก็จะมีนักพากย์ของแต่ละจังหวัดนะครับ เป็นผู้ที่ พากย์กันเองนะครับ ตามบทพากย์ที่ส่งไปจากกรุงเทพนะครับ หรือว่าถ้าเป็นหนังที่เดินสายโดย ผู้จัดจำหน่ายหนังในกรุงเทพนะครับ ถ้าเป็นจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพก็จะมีนักพากย์จากกรุงเทพนะครับ ตามลงไปพากย์ด้วย หนังเรื่องนี้ก็เหลือเศษฟิล์มมาเพียงแค่ม้วนเดียวนะครับ ซึ่งน่าจะต่อเนื่องกันนะครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ หลังจาก ฉากที่นั่งปรับทุกข์กันใต้ต้นไม้นี้แล้วนะครับ ก็จะไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับ วันนี้ผมฉายหมดทั้ง 17 นาทีนะครับ ไม่ได้ตัดออกเลยนะครับ ตรงลอกๆก็ฉายด้วยนะครับ เพราะว่า จะเป็นการฉายเพื่อบันทึกไว้ให้กับคนที่สนใจอยากจะดูนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้คนดูหนังเก่าๆน้อยลงนะครับ คนที่เดินเข้ามาหานี่ผมพยายามจะดูหน้าอยู่นะครับว่า จะออกหน้าเป็นใครนะครับ นี่นักแสดงเหมือนจะเป็น คนรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ยังไม่คุ้นหน้านะครับ เหมือนเป็นคู่รักกันนะครับ ใช่แล้วครับ เห็นไหมครับ แต่ว่า ในใบปิดหนังไม่บอกชื่อนักแสดง คนนี้ให้ทราบเลยนะครับ ตอนนี้ป๋าสอสนจินดา อยู่ด้าน ขวานะครับ ในเรื่องนี้ ป๋าสอสนจินดาเล่นเป็นบทนำนะครับ เป็นพันตรีเกรียงไกรสอนนะครับ แต่ว่าฟิล์มคงจะไม่เห็นมีโอกาสเห็นถึงเยอะขนาดนั้นนะครับผู้หญิงก็น่าจะเป็น ถ้าแบบนี้น่าจะเป็นภรรยาปาสอแน่นอนนะครับ ผู้หญิงที่เหลืออีกใน ใบปิดหนังที่เขียนไว้ก็คือคุณมารศรีมุกดาปกรณ์นะครับซึ่งยังไม่เห็นนะครับ คนนี้น่าจะเป็นคุณจุฑารัตน์จินรัตน์นั่นนะครับ น่าจะเป็น ผัวเมียกันนะครับแล้ว คุณน้ำเงินบุญหนักน่าจะเป็นลูกแล้วถ้าอย่างนั้นปสคงห้ามนะครับ เป็นเรื่องชีวิตรักนะครับเป็นเรื่องชีวิตรัก ใส่กลอนร้องไห้ น้ำเงินบุญหนักกลับเข้ามาแล้วครับ หนังคงโดดนะครับ วันนี้เราดูแบบเรียนรู้ประวัติศาสตร์ภาพยนตร์นะครับเพราะว่าหนังเก่าๆลักษณะนี้ สภาพฟิล์มแบบนี้ไม่มีใครทำให้ดูแล้วนะครับเพราะว่า ในเชิงธุรกิจแล้วไม่มีใครทำหรอกครับ เอาไม้เรียวมาด้วยนะครับคงเป็นพ่อแล้วครับถ้าอย่างนั้น น้ำเงินบุญหนักเคย เล่าให้ฟังว่าได้แสดงหนังก็เพราะว่าปาสอเป็นคน พามาแสดงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ ก็โดนเอ็ดเหมือนกันแหละครับเห็นเล่าให้ฟังนะครับนี่มัน64ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ คุณน้ำเงินบุญหนักร้องไห้นะครับ ยังมีโจรในเรื่องนะครับแสดงโดยคุณเชาแคล้วคล่องเป็นเสือเหี้ยมนะครับ นี่ผมยังหาคุณเสถียรธรรมเจริญไม่เห็นนะครับแสดงเป็นชิงชัยนะครับผู้ที่ ในใบปิดเขียนว่าบูชาความรักนะครับ คุณมรศรีก็ยังหาไม่เจอนะครับแสดงเป็นเรือนทิพย์นะครับ ฟิล์มที่แขวนไว้ข้างฝานะครับมันจะถูกลมนะครับมันจะถูกลมถูกอากาศทำให้ภาพ หลุดล่อนนะครับลอกแบบนี้แหละครับแล้วก็ นี่ตอนฉายนี่ฟิล์มแข็งนะครับปกติพลาสติกจะต้องนิ่มๆนี่พลาสติกกระด้างหมดแล้วนะครับ ตอนฉายก็มีเศษฟิล์มเศษขี้ฝุ่นขี้ดินหลุดออกมาจากเนื้อฟิล์มเหมือนกันแหละครับ ตอนฉายดูก็ตกใจนะครับเห็น คุณน้ำเงินบุญหนัก โหตั้งแต่ยังเป็นสาวรุ่นเลยนะครับ พอเห็นปลาสอก็เดาแล้วครับว่าน่าจะเป็นเรื่องสาปสวรรค์แน่ๆนะครับพอเทียบจากใบปิดแล้วก็ ใช่จริงๆบางท่านถามว่า รู้ได้ยังไงว่าหนังเก่าๆเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรมั่งจริงๆตอนฉายไม่รู้ครับเพราะว่าฟิล์มแต่ละม้วนที่มานี่บางทีมาปนกันเราต้องมาจับฉายแล้วแยกอันนี้ออกมาม้วนเดียวนะครับ ทั้งเรื่องม้วนเดียว17นาที แต่เมื่อดูเรื่องแล้วก็เทียบเคียงกับใบปิดนะครับเทียบเคียงกับแผ่นโฆษณาต่างๆ ก็เลยทำให้เรารู้ว่าเป็นเรื่องสาปสวรรค์นะครับ ซึ่ง จริงๆนั้นไม่เคยดูมาก่อนหรอกครับเพียงแต่ว่าใช้วิธีศึกษาเอานะครับฉะนั้น ใครที่บอกว่าเกิดไม่ทันหนังเก่าไม่รู้จักดารา เป็นไปไม่ได้ครับถ้าท่าน ลองดูนะครับเปิดใจลองดูท่านก็จะศึกษาประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยได้นะครับไม่จำเป็นต้อง คนเกิดในปีนั้นนะครับที่จะรู้เรื่องหนังนะครับคนที่เกิดที่หลังถ้า มาศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะครับก็จะรู้แล้วครับว่าใครเป็นใครในหนัง ถ้าตามเนื้อฟิล์มที่ดูตอนนี้ผมว่าป๋าสอคงจะ ห้ามไม่ให้ลูกสาวไปยุ่งกับไอ้ผู้ชายคนนั้นแหละครับซึ่ง ยังมองไม่ออกนะครับว่าเขาชื่ออะไรนะครับเพราะในใบปิดก็ไม่ได้เขียนไว้ด้วยนะครับ ดูนะครับคุณน้ำเงินบุญหนักก็ร้องนะครับ ถ่ายแบบนี้คือถ่ายในโรงถ่ายนะครับถ่ายในโรงถ่าย ออกมาแล้วนะครับ ตัวคนเป็นแม่นะครับ ก็ ยังเป็นช่วงที่เศร้านะครับ พอเถอะครับพี่ <laughs> ดูปสอเศร้านะครับ ส.อาสนจินดานี่ 2500 นี่ยังถือว่าหนุ่มนะครับ ยังอยู่ในช่วงที่เป็นพระเอก เพียงแต่ว่าเราทันปาสอในยุคที่เขาเรียกปาสอนะครับ เรียกตอนที่เล่นเป็นตัวประกอบนะครับไม่ได้เล่นเป็นพระเอกนะครับ แต่หน้าปาสอเห็นทีไรก็จำหน้าได้ทุกทีนะครับ เข้ามาปลอบคุณน้ำเงินแล้วนะครับ สภาพฟิล์มก็ หลุดรอดนะครับนี่ครับปาสอมาหาผู้ชายคนนั้นแล้วนะครับ ยังดูไม่ออกนะครับ เหลือระดับตัวเอกอีกก็คือคุณเสถียรธรรมเจริญแต่ผมดูหน้าแล้ว ไม่น่าจะใช่คุณเสถียรนะครับคนนี้ เดี๋ยวนะครับถ้าจะให้ดีๆต้องดูแววตานะครับเพราะว่าคุณเสถียรธรรมเจริญในตอนหลังเนาะเป็นพระเอกเก่านะครับแล้วก็เป็นนักพากย์แล้วมาสร้างหนังโด่งดังหลายเรื่องนะครับ ถูกตบไปทีหนึ่งครับ เสียดายความคมชัดของฟิล์มนะครับนี่ถ้าไม่ โดนละอองความชื้นจนภาพหลุดล่อนอย่างนี้ ก็จะชัดสวยมากนะครับ เอาปืนมานะครับเป็นพันตรีนะครับอุ้ยอยากจะฆ่าแก ผมรักจริงนะครับหรือว่าเป็นคุณเสถียรจริงๆ ถ้าทำไม คุณเสถียรที่เราเห็นนั่น ผมจะไม่แบบนี้นะครับต้องดูลูกตาประกอบใบหน้านะครับแต่หน้ายังไม่เจาะสักที ไปแล้วครับไม่ทันเห็นนะ ถ้าคุณเสถียรจะชื่อในเรื่องว่าชิงชัยนะครับเป็นผู้ที่บูชาความรักนะครับ มาบริเวณ ด้านนอกนะครับปลูกบ้านไว้ ที่เชิงเขา โลเคชั่นสวยนะครับ แต่ไม่ทราบว่าถ่ายทำที่ไหนนะครับ อาจจะเป็นสระบุรีหรือนครนายกก็ได้นะครับ มีคนเดินเข้ามาแล้วครับ คอยดูนะครับว่าใครที่เคยเดินเข้ามา คุณน้ำเงินบุญหนักเข้าไปกอดขาพ่อไปแล้วนะครับ โอ้โหเดินมายังไม่รู้จักเลยนะครับนี่ นี่จะเป็นคุณเสถียรจริงๆนะครับเดี๋ยวดูหน้าใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เราเคยเห็นแต่คุณเสถียรที่หนุ่มที่สุดในหนังก็210กว่าๆนะครับ อันนี้มัน10 กว่าปีก่อนหน้านู้นนะครับ น่าจะไม่ใช่หรอกครับ คนนี้ก็ไม่ทราบว่าใครที่เป็นตัวประกอบ โอ้โหขุดเยอะเลย ผมชอบมุมนี้นะครับกล้องถ่ายแล้วสวย ด้านหลังเป็นภูเขานะครับ เวลาถ่ายหนังสมัยก่อนนี่ยืนคุยกันกลางแจ้งอย่างนี้แหละครับคนรุ่นใหม่ดูตอนนี้จะบอกว่าไม่ร้อนเหรอครับ จริงๆมันไม่ร้อนหรอกครับสมัยก่อนนะครับผมเด็กๆนี่ผมก็ยืนกลางแจ้งนะครับ40 ปี 50 ปีที่แล้วก็ยืนกลางแจ้งแบบนี้แหละครับจะไม่รู้สึกร้อนนะครับ คุณอดินันท์สิงห์หิรัญนะครับ เห็นแวบหนึ่งเมื่อสักครู่นะครับปสถือปืนนี่เท่นะครับ ขึ้นกระไดบ้านไปแล้ว ยกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเห็นใครบ้างว่ายังเป็นหนุ่มคนเดิม โอ้โห ถ่ายจากมุมนี้ไปสวยนะครับเห็นภาพมุมไกลปสหัวเราะ ถ้าตามเนื้อเรื่องนี่ ไอ้หนุ่มคนนี้ต้องชื่อชิงชัยแล้วล่ะครับอย่างนี้ ดวลกันยิงใครหน่อย เดี๋ยวผมจะดูอีกทีหนึ่ง โอ้ ถูกพ่อยิง เดี๋ยวนะครับ โอ้ โหเข้มข้นนะครับชีวิต เดี๋ยวดูนะครับ โอ้ยผมดูไม่แน่ใจหรอกครับ แววตาไม่ใช่นะ แล้วเหมือนก็เป็นลมนะครับ คนรักถูกยิง แต่ถ้าคนรักถูกยิงนี่ น่าจะเป็น แต่ไม่กล้าฟันธงครับ เจ็บครับเวลาเจ็บ หนังไทยสมัยก่อนเวลาใส่ชุดแบบคล้ายๆหนังคาวบอยนี่ดูเท่นะครับ ถ้าเป็น background สมัยก่อนด้วยถ้า สมัยก่อนใช้ background ต่างประเทศนะครับก็จะโอ้โหยิ่ง อลังการ <laughs> สำหรับคนดูหนังกลางแปลงสมัยนู้นนะครับ เดินเข้ามาหากล้องนะครับ ไม่กลัวตายครับ ยิงอีกครับ มาหาคุณน้ำเงินนะครับ นี่ก็สาปสวรรค์ยังไงก็ไม่ทราบนะครับ ท่านดูจบแล้วท่านย้อนกลับไปดูใบปิดข้างหน้านะครับผมเรียงไว้ให้อยู่ 4-5 ใบนะครับลองดูนะครับ ในใบปิดนี่ มีคำโฆษณามีชื่อดาราแล้วก็บางแผ่นนี่บอกว่าใครแสดงเป็นใครด้วยนะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับ ฟิล์มที่ได้มา17นาทีนี่ ยังอยู่2ฉากอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่มาอีกฉากหนึ่งแล้ว ผมพยายามจะดูคนด้านหลังมีคุณอดินันท์ทั้งที่รู้จักอยู่ซ้ายนะครับ ส่วนหลังปาสอนั่นไม่รู้จักครับ โอ้โหขึ้นเกวียน อ๋อ เหมือนเจ้าหนุ่มคนนี้มันต้องย้ายบ้านไป แล้วก็อาจจะมาขอ น้ำเงินไปด้วยหรือไง โอ้ใช่แล้วครับมีก้มกราบ จะขอลูกสาวไปด้วยนะครับ ปสอยังไงครับ เดินมาใกล้ๆตบไหล่ ฉันตามใจแก โอ้โห มุกนี้นะครับตั้งแต่ปี 2500 นะครับ เอาน้ำจากแอ่งที่ แอ่งเรียกว่าแอ่งตีนควายแอ่งเท้าควายนะครับที่อยู่ในแล้วเอากะลามา แล้วก็ จะรดน้ำสังให้นะครับ เห็นมุกนี้ในเรื่อง ศึกบางระจันก็มีนะครับ เอาน้ำกะลาเอาใส่เป็นน้ำฟ้าจะ ให้เองสองคน ไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โหถ้าอย่างนั้นเจ้าหนุ่มคนนี้ต้องชื่อชิงชัยแล้วล่ะครับ ซึ่งในใบปิดเขียนว่าแสดงโดยคุณเสถียรธรรมเจริญนะครับ เพียงแต่ว่า เราไม่คุ้นหน้าเท่านั้นเองนะครับ หรือไม่งั้นก็ <laughs> จะผิดหมด <laughs> รดน้ำสังให้นะครับรดน้ำให้ หนัง เสียดายนะครับไม่มีฟิล์ม เต็มๆเรื่องให้ดูนะครับแล้วภาพ ถ้าสวยกว่านี้หนังคงจะเข้มข้นนะครับ นี่ดีนะครับที่เราหามาได้ ม้วนเดียวนะครับ แล้วก็ยังเหลือให้ดูอยู่แค่นี้แหละครับ ใครที่ดูจนจบ ภาพลอกๆแบบนี้แม้ดูไม่รู้เรื่องก็ต้องเรียกว่าเป็นกำไรชีวิตแหละครับเพราะว่า ท่านได้ดูหนังที่ คนอื่นนะครับที่ คนอื่นแทบจะไม่มีโอกาสได้ดูนะครับถ้าไม่เข้ามาดูที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ หนัง 16 มม.นั้นหายากนะครับมีฟิล์มกลับข้างนะครับไปมานะครับเพราะว่าเวลาจะหมดเด็กหนังต่อผิดนะครับ หนัง 16 มม.หาดูยากนะครับ ในเชิงธุรกิจแล้วไม่มีใครทำออกมาฉายนะครับ ก็เหลือแต่กลุ่มพวกเรากลุ่มเดียวแล้วครับที่ ยังตะเวนหาฟิล์มหนัง 16 มม.นะครับ เสียแค่ไหนถ้าฉายได้สภาพแบบไหนแบบนี้นะครับเราก็นำมาฉายนะครับ ถ้ายังมีเนื้อเรื่องพอที่จะ พากย์เสียงได้ก็จะช่วยพากย์เสียงแล้วเอามาฉายนะครับ สำหรับชุดนี้ สาปสวรรค์ 17 นาทีฟิล์มจากขอนแก่น ก็คงจะ จบเพียงเท่านี้แล้วครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมชม อดีตจากฟิล์มภาพยนตร์ แล้วพบกันใหม่ครับ